สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กับยาย
สบายดียามกลางคืนมืดๆค่ำๆบ่แม่นออกมาส่ง
สบายดีป่าลุง
บ่แม่นออกมาส่งน้องแทนได้พี่น้องเยื่องเขียดอันนี้
สบายดีสุขุทุกคนมื้อนี้มาไต่เขียดพี่น้อง
พอๆกับส่งน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหายังเขียดมานี่
ไม่อย่าจับ
ยังเลย
หาได้ไหมใหม่
ก็บ่เห็นหน่อย
มากับเขยหล่าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ เขียดน้อยเฮ้ย
พากันไปเล่นบุญมา
หลังจากที่เขยหล่าสดหยกเบียร์ เคยเอ้ยสดหยกเขยลาวมาไต่เขียดกลางคืนต่อ FC ว่าฮะก็สิเห็นเขยหล่าหยกคักๆกับมื้อนี้แหละว่าซั่น
มีให้เขียดโม่เลย
เดี๋ยวนี้พี่น้อง อีโม เอาเมื่อมุกกินพี่น้องนี่เฮ้ยเขียดน้อยนี่เฮ้ยนี่นี่นี่
เขียดน้อยเอามาทางนี้เด้อ
เขียดน้อยเอามาทางนี้เด้อระเบาจะเห็นอยู่ นี่นี่นะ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 นี่ เออ
แม่นเขียดกินอยู่บ่
อันนี้ใช่ น่ะโอ้
เอาเอา เอาไปไปไป ไล่ ไล่เฮ้ยนี่เฮ้ย
ใช่ บอกใครเพิ่นเจออีกแล้วพี่น้อง
บุ้ยเท่าดอกเท่าที่จับได้
เขียดโม ทิมกับพวกกระลึงโลดทั้งนั้น
ออกมาแล้วเขียด
พี่น้องเอ้ยเขยหลานนะถือทั้งของถือทั้งกระปุก
ของก็ใช่เก็บจิโม่
โพดโพพี่น้องเอ้ย
เขียดโม่ประมาณ2 โตดิ
เพิ่นว่าเพิ่นเน้นเขียดค้าค้ำเพิ่นว่า
เน้นเขียดข้าข้ามกับเขียดน้อยเขียดโม่บ่เน้นปานใดนี่ แต่คือบ่เห็นเลย หาเรื่องนะ
นี่ที่นี่นี่คือตะปองตะแปงนี่แหละ นั่นขามันเรือง ขาเรือง ได้อยู่ดอกเขียดน้อยนี่แหละเขาเอิ้นเขียดน้อยนะไหม
ไปแล้วเป็น เขียดน้อยเขียดน้อย
เอ้า
เสียเวลาอะไรเขากำลังคิดว่าอันนี้หลุดเดียว
พี่น้อง
อันนี้หลุดเลย
เขียดน้อยพี่น้อง
ได้บ่หลายก็ถ้วยน้อยนึงก็พอดอก เขียดหยังเขียดน้อย โอ้ ใส่ได้ลึกนี่ก็เนาะ ไพ่อันโทรศัพท์ก็เห็นเขียด
ข่อยนี่บ่เห็นฮะ
คนพี่น้องเขยหลานะท่วมกิโลซื้อ <laughs> สองอย่าง
อันนี้ใส่เขียดน้อยพี่น้องอันนี้ใส่เขียดโม่เขียดโม่ก็ได้2โตเขียดน้อยก็ได้4-5โต โอ้สงสัยสิบ่คุ้มปากคุ้มคอเลยพี่น้อง
สงสัยสิบ่กุ้มปากลูกกับปากเมียอยู่เนาะ
เขียดน้อยบ่
ละบ่าวเอ้ย
เขียดน้อยหรือเขียด
เขียดน้อยนี่นะนี่ สองโตผู้จอยนี่นะนี่ นี่พี่น้อง โตเขียด นี่
โอ้ เขียดน้อยยังมันคือขี้หมูเถอะ
น้อยก็น้อยพะโล้ละบ่าวเอ้ย น้อย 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 น้อยหนึ่ง
ลูกมันบ่
นี่พี่น้องนี่
เป็นดองมาแล้ว
เขียดน้อย
เอ้า โอ้ ดำไปปลาแล้วจักแล
จอยนี่ขาค้ำจอย เขียดขาค้ำพี่น้อง มันเหลือง เจอแล้วพี่น้อง เขียดโม้ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มาน
เป็นตาสะเลยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อสิได้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องแคทเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามพี่น้อง
น้ำยังไหลอยู่เลยนะ
จับเอามันสิไป เจอแล้วพี่น้อง
เจอแล้วบ่
อันนี้ลูกมันพี่น้อง บ่แม่นแม่มัน
ลูกก็มี
ลูกเขียดขาค้ำพี่น้อง ครบนะไหมเฮ้ย เขียดขาค้ำตัวดำๆเนาะ
นี่ขาเหลืองๆ นี่
นี่พี่น้องนี่ เจอแล้วนี่
เบิ่งตรวจบังคามันก่อน เออ แม่นอยู่เนาะ แม่นอยู่ซะ มันขาเหลืองๆนะแม่นอยู่
อือหือ พี่น้อง เขียดโม้ใหญ่ อันนี้นะพี่น้องนะ นี่นะ แย่เอาเฮ้ย นั่นเด้นะพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย คักๆอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เจอขาค้ำอีกแล้วว่าซั่น
โตแม่นพ่อแม่นแม่มันดอก นี่นี่นี่
ลูกมันบ่
เขาตัดสินโตพ่อโตแม่มันแล้ว
นี่ของข่อยนะ คันเห็นแล้ว โอ้
นี่นี่พี่น้อง
มา มา มาสิไป มาสิไป ไป บ่แม่นขาค้ำกัน
ใช่ น้องขาค้ำบ่ เขียดน้อยพี่น้อง
เขียดตะปองตะแปงนี่แหละ นะ
บ่แม่นดอก มันอยู่ในคลอง แม่นเฮือนบ่ไกลนี่บ่จัก
เขาบ่ได้เชิญเจ้าบ่ พ่อเฒ่า
เอาได้ไหม นี่เฮ้ยนี่
ไผ
คันโกหกเลยได้บ่
เออ <laughs> เจอพี่น้องมันๆ พี่น้องมันๆ
เจอแต่อี เก็บละ เก็บหมวกไว้
อีพ่อมันโลดพี่น้อง อันนี้นะ
ทางนี้บ่มีบ่ ขึ้นมาทางพี้จังสิพ้อเขียดขาคำ
โอ้ย ยังบ่ใหญ่แต่ของเฒ่าสิ้นนะ
ยังบ่ท่อบ่
บ่ท่อ
โอ้ ยังบ่ท่อบ่
เจออีกแล้วพี่น้อง เขียดโม้ใหญ่ บักเอฟ ปิ้งกินกับตำหมากถั่วหมากแตงมื้ออื่นพี่น้อง ลัดตลาด
พอไว
นั่นไหมเฮ้ย มานขนาดพี่น้องเอ้ย
กล้าฮอดลงบ่เฒ่าเอ้ย อ้ายเข้าเฮ้ย
พี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะ
เออ เออ เฮาเราจนอ้ายเข้าเฮ้ย
นั่นไหมเฮ้ย เจออีกเลยพี่น้อง เนี่ยนี่เฮ้ยนี่
เห็นเขียดโม้หั่นแหละ บ่เห็น
มิดสมอย สงสัยมันนอนหลับเบิดแหละ
มันเขียดโม้นะ พอได้เก็บ ตัวบ่ใหญ่เขียดโม้
ตัวนี้น้อยพี่น้องเอ้ย เก็บเมือผักหมก
บ่ ตัด เมืออะไรกันนี่เฮ้ย นี่ นี่
พี่น้อง
นี่ตัวน้อยตัวนึง
ใช่ พี่น้องตัวบักใหญ่ ปิ้นทางหลังมันมาติ มันทางหน้ามันเหลื่อมไฟเจ้าก็บ่แห้ง ปิ้นมาดู อย่าเยื้องไฟใส่ มันเหลื่อม พี่น้องเขียดขาคำพี่น้อง มันๆ พี่น้องมัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ขาเหลืองไอ้ห้อย
แกงแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เขียดอันนี้ แกงแซ่บหมกแซ่บ
ราคาแพง
ซื้อกะแพงพี่น้องเอ้ย คันเขียดอันนี้นะบ้านเฮากะ
นี่เขียดโม้นี่ นี่
โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งเฮ้ย ผู้ บอกไข่ไล่เลยพี่น้อง ผู้ เห็นแต่ไฟ เรียบร้อยว่าซั่น ได้เสย เอามาให้เบิ่งอีกต่างหากพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใหญ่ เพิ่นเอามาให้เบิ่ง
ตัวหนึ่ง
พี่น้อง
นี่นะ ตัวน้อยนะ
เมือให้เฒ่าแม่หมกให้กิน พี่น้องเอ๋ย เด้
เอาขึ้นหม้อก่อน
เขียดโม้คือกันนี่กะ นั่น
น้อย
นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง
นี่ นี่ตัวนึง
นี่ นี่ ไปเลยปุ๊ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ตามบ้านนอกบ้านนา ไต่กบไต่เขียด บ้านเฮา ภาษาบ้านเฮาก็เยืองพี่น้องเอ้ย เยืองเขียด เฮ็ดตัวบักใหญ่หนึ่งเฮ้ย ทันอยู่ นี่ นี่ ไปเร็ว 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 บ่เห็นฮอดสนพี่น้อง นี่ดอกมาแล้ว นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ อีโมนี่เห็นอยู่
กินน้อย
กินน้อยพี่น้อง มานลีลอ โตเขียดพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเอ้ย เศร้ามาส่ำนี้อีกอะ จะมันเป็นโรคหาหยัง ย่าง เวลาย่างโดนๆ เลย สิมีหอบ
โอ้ย จับลง
พี่น้อง
ฮะ เอา
นี่เฮ้ย นี่เขียดน้อยนี่ เขยหล่าชวนเมือเลยพี่น้อง นี่ นี่
มีเขียดโม้นี่ไปอีกแล้ว
นี่เขียดน้อยนี่ ได้หลายเติบพี่น้อง โอ้ย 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 ไปเบิดเลยพี่น้อง เฮาก็สิได้อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สบายดี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแคทแหน่เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย